น้าหมอเราเป็นคนไทยเหมือนกันเราร้องเพลงชาติกันไหม
โอเค
ประเทศไทย
โอ้ยแต่มันไปอย่างดีงามเลยอะ
ค่อยๆไปด้วยกัน ประเทศไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
ไทย
เป็นประชารัฐ
ไทย
ไทยทุกไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้จะไปไม่ไหวเลยเนี่ย
ส่วนอยู่ มวน ด้วยไทยล้วนไม้
รับสมัครคีเสียงจะไปไม่ไหวนี่
ไทย ไม่เป็นไรไทยไทย
นี่รักสงบแต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขู่สละเลือด
แต่ถึงลบ ทุกญาติทุกญาติ
อีบ้าร้อง หัวเราะทำไม โอ้ยกูจะบอกพ่อแม่กูหมดเลย
ให้ใครข่มขู่
ดูมันดีนะ
มึงหัวเราะเขาแล้วกูจะบอกพระสงฆ์หมดเลย
เออ อีบ้าเหรออ๋อมันนั่นแหละอีบ้า
เออ โอ้ย
ยาย
ไปบอกพระสงฆ์หมดเลย
ใครข่มขู่
หนักมึงเหรอ
เออ ก็บอกให้กั้นขำไว้ก่อนจะจบอยู่แล้วเออ
โอ้ยงอนงอนงอน
เออมึงจริงนี่
เออขอโทษขอโทษ
เออ
เขาลือกันหมดเลย
อ๋อ ใครจะมาข่มขู่
คนนี้เนี่ยแต่เขาสรรเสริญคนนี้เนี่ยที่ทำอะไรเรียบร้อย
เอาใหม่นะหมอไม่ต้องไปสนใจมัน
ดูหัวเราะ
ดูมันหัวดิตบปากมันเลยเออ
อีหยาบคาย
เออมันอยาก